สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับทำไมเราต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะครับ ข้อมูลเนี่ยมีมาจากหลายแหล่งนะครับ ดังนั้นการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับ ทำให้เราเนี่ยจำเป็นต้องมีการนะครับประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลก่อนนะครับ ว่าข้อมูลนั้นน่าเชื่อถือเพียงใดนะครับ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ใช้หลักการ PROMPT นะครับ PROMPT เนี่ยเป็นตัวย่อนะครับ มาจาก P R O M P T นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละตัวกันนะครับ P นะครับ Presentation นะครับ คือการนำเสนอนะครับ การนำเสนอของข้อมูลเนี่ยจะต้องมีการวางเค้าโครงที่เหมาะสมนะครับ มีรายละเอียดชัดเจนไม่คลุมเครือ มีการใช้ภาษาและสำนวนที่ถูกต้องนะครับ ข้อมูลเนี่ยต้องตรงตามที่เราต้องการนะครับ เนื้อหามีความกระชับนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือสามารถจับใจความหรือประเด็นสำคัญได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อพิจารณาต่างๆนะครับ ในส่วนแรกนะครับตัว P ต่อมานะครับ R นะครับ relevant นะครับ ความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ของข้อมูลเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ ดูว่าสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่นะครับนำไปใช้ได้ทันทีนะครับ ต่อมานะครับ O objectivity นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ข้อมูลเนี่ยจะต้องเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ไม่ใช่ข้อแสดงความคิดเห็นนะครับ ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงนะครับ ตัวอย่างของข้อมูลที่มีเจตนาเจตนาอื่นแอบแฝงนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ สื่อสารโดยให้ข้อมูลด้านเดียวนะครับ เพื่อพยายามปิดบังข้อมูลนะครับ หรือบิดเบือนนะครับ ชวนเชื่อนะครับ สอง ต้องไม่มีโฆษณาอื่นแอบแฝงแบบนี้นะครับ อย่างเช่นมีการโฆษณาแอบแฝงการขายสินค้านะครับ แล้วก็สามนะครับข้อมูลผู้ให้ข้อมูลต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนั้นนะครับ ต่อมา M นะครับ Method นะครับ วิธีการนะครับ ข้อมูลที่จะนำมาใช้เนี่ยนะครับ จะต้องมีการวางแผนการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะครับ มา P นะครับ Provenance นะครับ แหล่งที่มา แหล่งที่มาของข้อมูลเนี่ยจะต้องชัดเจนเชื่อถือได้นะครับ ต่อมานะครับ T นะครับ Timeliness นะครับ หรือเวลานะครับ จะต้องมีการระบุช่วงเวลานะครับ ตรงกับความเป็นจริงนะครับ แล้วก็เป็นปัจจุบันทันสมัยนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักการ PROMPT นะครับ P Presentation นะครับ การนำเสนอข้อมูลนะครับ ต้องชัดเจนตรงตามเนื้อหากระชับนะครับ R Relevant นะครับ การพิจารณาความสัมพันธ์นะครับ ความสอดคล้องของข้อมูลกับสิ่งที่ต้องการนะครับ O Objectivity นะครับ ข้อมูลที่นำมาใช้ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงนะครับ หรือไม่เป็นข้อมูลที่แสดงความคิดเห็นนะครับ M นะครับ Method นะครับ มีการวางแผนการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับ P Provenance นะครับ มีการระบุแหล่งที่มาของข้อมูลอย่างชัดเจนเชื่อถือได้นะครับ T Timeliness ข้อมูลต้องเป็นปัจจุบันทันสมัยนะครับ จะมาดูการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เว็บไซต์หรือแหล่งที่มาของข้อมูลต้องบอกวัตถุประสงค์ในการสร้างหรือเผยแพร่ ข้อมูลในเว็บไซต์อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ในแต่ละเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์ในการสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ สอง การนำเสนอเนื้อหานะครับ ต้องตรงตามวัตถุประสงค์ในการสร้างหรือเผยแพร่ข้อมูลของเว็บไซต์นะครับ สาม เนื้อหาของเว็บไซต์ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรมและจริยธรรมนะครับ สี่ มีการระบุชื่อผู้เขียนบทความหรือผู้ให้ข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับ ห้า มีการอ้างอิงแหล่งที่มา หรือแหล่งต้นตอของข้อมูลที่มีเนื้อหาปรากฏบนเว็บไซต์นะครับ หก สามารถเชื่อมโยงหรือลิงก์ไปเว็บไซต์ที่อ้างอิงเพื่อตรวจสอบแหล่งต้นตอของข้อมูลได้นะครับ เจ็ด มีการระบุวันเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับ แปด มีการให้ที่อยู่หรืออีเมล ที่ผู้อ่านสามารถติดต่อผู้ดูแลเว็บไซต์ได้ เก้า มีช่องทางให้ผู้อ่านแสดงความคิดเห็น สิบ นะครับ มีข้อความเตือนผู้อ่านให้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจใช้ข้อมูลที่ปรากฏบนเว็บไซต์นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ บางเว็บไซต์เนี่ยอาจจะใช้ชื่อคล้ายกับ เว็บนะครับ หลักนะครับ เว็บที่น่าเชื่อถือนะครับ เพื่อหลอกล่อนะครับ ลวงให้คนหลงเชื่อเข้าไปอ่านนะครับ แล้วเราก็จะ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเว็บไซต์หลัก อันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ขอบคุณครับ